เอาใจช่วยทีมงานด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าหลายหน่วยงานเลยอะค่ะ
ใช่ครับ อืม คุณผู้ชมครับตอนนี้หลายหน่วยงานเข้าไปในพื้นที่น้ำท่วมในภาคใต้นะครับซึ่งมีหลายจังหวัดด้วยกันที่ยะลาครับมีปัญหาที่ต้องเข้าไปช่วยคนที่เดือดร้อน
อื้อหือ
แต่ก็มีอารมณ์นิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเจ้าของคลิปตัวจริง ชายในคลิปออกมาโพสต์คลิปขอโทษแล้ว
อ่า
นะเจ้าตัวแนะนำตัวบอกว่าชื่อบังเฟียน ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ ผมผิดเองล้วนๆไม่เกี่ยวกับศาสนา
ค่ะ อืม
ไม่เกี่ยวกับคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดูคลิปหน่อยครับ
รับเพียงแต่ผู้เดียว ผมขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆ ขอโทษจากใจ แล้วก็ต้องขอโทษพี่พี่ทหาร เรื่องนี้ผมน้อมรับเพียงแต่ผู้เดียว ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาไม่ได้เกี่ยวข้องกับสามจังหวัด
ปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
หลังจากนี้ ผมจะใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ไม่ว่า
สัพพี
คน
ติโย สีเลสะ
ทั้งสามจังหวัดและทั้งประเทศ
นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ
พี่สาวทั้งหลาย ฉันได้ค้นพบสองสิ่งที่ดี
อายุวัณโณสุขัง พะลัง
สำหรับดาราที่สามารถเสริมเนื้อสัมผัสของการแต่งตาได้ อันแรกคือแผ่นแปะตาสองชั้นที่ใช้งานง่าย เพียงทาแล้วดึง ดวงตาก็จะขยายใหญ่ขึ้นและดูการเปลี่ยนเคลื่อนไหวได้ นอกจากนี้ก็ยังทำได้ ที่ของเขาคือ ด้านล่างนี้คือขนตาปลอม ใช้งานง่ายและทาได้ภายในเวลาเพียงสองนาทีหลังจากออกจากบ้าน การแต่งตาเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้หากไม่มีการติดขนตาปลอม ทันทีที่แต่งหน้าทั้งหมดก็ดูล้ำหน้ายิ่งขึ้น มาลองได้เลยนะ
สิบสองล้าน ซื้อแล้ว
ยังอยู่กันที่สถานการณ์น้ำท่วมนะคะที่ปัตตานีเองเนี่ยต้องยอมรับเลยนะคะว่าหนักสุดในรอบ สามสิบ ปีอีกเหมือนกัน แล้วก็เป็นจังหวัดเดียวด้วยที่รับน้ำจากพื้นที่ข้างเคียงนะคะก่อนจะไหลลงสู่ทะเลค่ะชาวบ้านบอกหนักกว่านี้ไม่อยากให้เจออีกแล้วนะคะเพราะว่าทรมานเหลือเกินค่ะลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยแล้วกันนะคะเดี๋ยวคุณเห็นสายน้ำคุณจะรู้เลยว่ามันแรงจริงๆดูสิชาวบ้านเขาอยู่กับสภาพน้ำที่เป็นอย่างนี้ค่ะท่วมจะถึงชั้นสองแล้วนะคะแล้วก็แรงมากไม่มีทีท่าจะลดเลยนะคะ
ครับ อืม
แล้วฝนก็ตกซึมเซาอยู่แบบนี้
ใช่
ทั้งวันทั้งคืนค่ะ นี่มวลน้ำจากจังหวัดยะลานาราธิวาสก็ไหลมาสมทบอีกด้วยนะคะรับน้ำไปเต็มๆก่อนจะลงทะเลค่ะ ทำให้สภาพสถานการณ์บ้านเรือนพี่น้องเราที่จังหวัดปัตตานีเป็นแบบนี้เลยตอนชั้นสองบางคนอยู่ไม่ได้คุณผู้ชม
เป็นคลองไปหมดแล้ว
ภาพมุมสูงจะเห็นชัดเจนถนนอยู่ไหน
อืม
ดูเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันนะคะชาวบ้านบางคนอยู่ไม่ได้ก็อพยพมาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยค่ะ
ครับ
ถ่ายมุมสูงให้ดูกันต่อเนื่องในเขตเทศบาลเมืองปัตตานี น้ำยังท่วมหลายเส้นเลยนะคะถนนหน้าโรงพยาบาลปัตตานีในท่วมสูง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรยังคงบอกว่ายังเข้าไม่ได้จุดไหนเป็นจุดไหน ส่วน อื่นๆค่ะระดับน้ำ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ บางเส้นทางนี่รถไม่ได้ไม่ได้จริงๆค่ะบ้านเรือนได้รับผลกระทบกันหมดโอ้โหลุยกันมาแบบนี้แล้วเมื่อวานเห็นข่าวมีงูในน้ำโอ้หวาดเสียวแทน
ฮะ
เนี่ยร้านค้าต่างๆแถวๆเขตเทศบาลเมืองนะคะเป็นย่านเศรษฐกิจของที่นี่เกือบหนึ่งร้อยล้านเปิดไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ ส่วนพื้นที่รอบนอกนะครับโดยเฉพาะที่ตำบลตะลุโบะครับอำเภอเมืองปัตตานีเป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักในรอบ สามสิบ ปีนะครับเพราะว่าอยู่ติดริมแม่น้ำปัตตานีเลยด้วยนะฮะ น้ำเข้าท่วม เก้า หมู่บ้านครับ บางส่วนต้องอพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวด้านในซอยเล็กๆที่ใช้เรือหมดเลยนะครับ
ค่ะ
คือน้ำมันท่วมสูงจริงๆอ่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของไฟฟ้าด้วยเพราะตอนนี้การไฟฟ้าเขาตัดไฟไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
คุณผู้ชมดูข่าวบอกเห็นพี่น้องเดือดร้อนแบบนี้ถามนายกอยู่ไหน
อืม
นายกขึ้นเหนือไปนี่คะ
ใช่ไหมฮะเห็นโปรโมทชุด
อ่า
ซอฟต์พาวเวอร์อยู่
โอ้
ไทยอ่ะ
เดี๋ยวคงจะต้องลงใต้มาดูแลพี่น้องประชาชนแน่ๆนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปที่อำเภอหนองจิกกันก่อนค่ะหนองจิกนี้น้ำยังท่วมสูงเลยนะคะเพราะเป็นเส้นทางน้ำก่อนออกทะเลค่ะทหารไปแล้วนะคะทหารพรานที่สี่สิบสามค่ะก็จิตอาสา นี่พยายามจะช่วยเหลือคนที่ช่วยตัวเองไม่ได้มีความพิการนะคะแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงค่ะพาไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยเพราะน้ำขึ้นเรื่อยๆสูงระดับอกแล้วและน้ำไหลแรงมากค่ะ
ทุลักทุเลนะฮะ ลำบากครับ ขณะที่ทีมข่าวช่องแปดยังปักหลักรายงานความเดือดร้อนของชาวบ้านในจุดต่างๆนะครับจากการบินโดรนสำรวจความเสียหายในพื้นที่บ้านเจ๊ดีตำบลปะการังอำเภอเมืองปัตตานีก็พบว่ามวลน้ำเข้าท่วมพื้นที่เป็นวงกว้าง ภาพมุมสูงจะเห็นเลยว่ามัสยิดกับบ้านเกือบสามร้อยหลังคาเรือนเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำนะครับ
อืม
น้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร ขณะที่ทีมงานมูลนิธิร่วมกตัญญูครับนำโดยคุณบินบรรลือฤทธิ์ยังคงลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านอย่างต่อเนื่องนะครับบางคนเขาเห็นเจ้าหน้าที่มาเขาดีใจนะฮะ
ค่ะ
รีบเดินลุยน้ำในน้ำเทียมอกเทียมคอกันเนี่ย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 
โหดูโอ้ย
มารับของแจก
ค่ะดีใจยังไม่ได้กินข้าวกินขนม
ต้องพาไปแจกของหน้าตอนนี้นะฮะ อีกส่วนหนึ่งเจ้าที่ต้องใช้เชือก ผูกสิ่งของ
อืม
แล้วให้ผู้ประสบภัยดึงขึ้นไป
ค่ะ
ลักษณะเหมือนชักลอกขึ้นไปแต่ไม่มีลอกนะฮะดึงด้วยมือนี่แหละ ชักลอกขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านพัก และทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่าปีนี้หนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
อืมเอาใจช่วยนะคะ นักข่าวของเราค่ะไปเจอภาพที่สะเทือนใจมากเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพนี้กันนะคะเนี่ยไปเห็นบ้านหลังนี้น้ำท่วมไปครึ่งบ้านแล้ว หกชีวิตแม่ลูกค่ะ ดูแคร่ไม้ที่เขานั่งอ่ะเบียดเสียดกันอยู่แบบเนี้ย เพราะว่าแค่นี้เป็นสิ่งเดียวเลยนะคะ ที่ทำให้พวกเขาอยู่พ้นระดับน้ำเพราะว่าแค่รอดไงตัวเขาก็ต้องรอดขึ้นไปนั่งบนแคร่ ลูกคนเล็กสุดอายุแค่สองขวบเท่านั้นเองนั่งอยู่บนตักคุณแม่ค่ะ คุยกับคุณอมิตานะคะเธอบอกเลยบ้านนี้จริงๆอ่ะมีกันเจ็ดชีวิต สามีเธอเพิ่งจะเดินลุยน้ำไปรับของบริจาคมา แล้วก็บอกว่าทุกคนในครอบครัวไม่ได้ขับถ่ายมาสองวันแล้วนะคะ
อืม ถ่ายไม่ได้
โอ้
ห้องน้ำมีถ่ายไปกดยังไงลาดยังไงอ่ะ
น้ำท่วมห้องน้ำหมดเลยค่ะ เนี่ยแล้วก็ยังอยู่ในบ้านกันเพราะอะไร ยังมีไฟฟ้าใช้ไงถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีไฟเนี่ยอยู่ไม่ได้เหมือนกันค่ะ เห็นว่าทีมงานคุณบินเนี่ยนะคะ ก็ไปมอบถุงยางชีพแล้วก็เงินช่วยเหลือ คุณอมิตานะคะบอกเลยค่ะ ไอ้ตรงเนี้ยที่เอามาให้อะค่ะ ทั้งเงินและข้าวของเครื่องใช้น่าจะกินน่าจะอยู่ได้อีกประมาณ สามสี่ วัน
เพราะมันตั้งเจ็ดคนอ่ะ